เครื่องมาร์กิ้งด้วยเลเซอร์แบบออนไลน์คืออะไร เครื่องมาร์กิ้งด้วยเลเซอร์แบบออนไลน์ หรือ Flying Online Laser Marking Machine เป็นระบบมาร์กิ้งด้วยเลเซอร์ชนิดหนึ่ง ที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานต่อเนื่องด้วยความเร็วสูง บนผลิตภัณฑ์ที่เคลื่อนที่อยู่บนสายการผลิตอัตโนมัติ โดยจะใช้ลำแสงเลเซอร์สร้างรอยสลักถาวรบนสิ่งของที่กำลังเคลื่อนที่เช่นบรรจุภัณฑ์อาหาร ขวดน้ำดื่ม สายเคเบิล ท่อ PVC และสินค้าอุปโภคบริโภค ด้วยข้อมูลต่างๆ เช่น วันที่ผลิต เลขล็อต บาร์โค้ด และรหัส QR Code โดยไม่ต้องหยุดกระบวนการผลิต ประเภทของเครื่องเลเซอร์ที่ใช้ในระบบ เครื่องมาร์กิ้งด้วยเลเซอร์แบบฟลายไม่ได้จำกัดอยู่แค่เลเซอร์ CO2 เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้เลเซอร์ประเภทอื่น ๆ ได้ด้วย ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ต้องการสลัก และลักษณะงานที่แตกต่างกันไป CO2 Laser เหมาะสำหรับวัสดุที่ไม่ใช่โลหะเช่นไม้ พลาสติก กระดาษ แก้ว หนังและวัสดุเคลือบต่างๆ ไฟเบอร์เลเซอร์เป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับวัสดุประเภทโลหะเช่นสแตนเลส อลูมิเนียม ทองแดง ทองเหลืองรวมถึงพลาสติกบางชนิดด้วย UV เลเซอร์ ใช้แสงเลเซอร์อัลตราไวโอเลตซึ่งเหมาะสำหรับวัสดุที่ต้องการความละเอียดสูงมาก และไม่ต้องการให้เกิดความร้อนสะสมบนชิ้นงานเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนพลาสติก ยาและบรรจุภัณฑ์อาหาร การทำงานร่วมกับสายการผลิต การทำงานของเครื่องมาร์กิ้งแบบฟลายจะเน้นการทำงานร่วมกับสายการผลิตแบบอัตโนมัติได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ได้ชื่อว่า Flying หรือออนไลน์ การซิงโครไนซ์ระบบจะใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ที่กำลังเคลื่อนที่ จากนั้นจะส่งสัญญาณไปที่หัวเลเซอร์ conveyor system ให้เริ่มมาร์กในตำแหน่งที่ถูกต้องในทันที ความเร็วและประสิทธิภาพ ด้วยความสามารถในการมาร์กขณะที่ชิ้นงานเคลื่อนที่ทำให้ไม่จำเป็นต้องหยุดสายการผลิตส่งผลให้กระบวนการผลิตมีความต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูงมาก เหมาะสำหรับการผลิตแบบ Mass Production ที่ต้องการปริมาณงานสูง การปรับแต่ง เครื่องจักรสามารถปรับแต่งความเร็วในการมาร์กให้สอดคล้องกับความเร็วของสายพานได้ เพื่อให้มั่นใจว่าการมาร์กจะคมชัดและแม่นยำเสมอ คุณสมบัติและประโยชน์หลัก มีความเร็วสูง ออกแบบมาเพื่อการผลิตจำนวนมาก และการทำงานต่อเนื่อง จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานได้อย่างมาก การพิมพ์ที่แม่นยำ สามารถมาร์กบนโลหะ อโลหะ พลาสติก วัสดุเคลือบหรือวัสดุชุบอโนไดซ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำสูง ระบบอัตโนมัติช่วยลดต้นทุนด้านแรงงาน และไม่จำเป็นต้องหยุดสายการผลิต เพราะการมาร์กจะทำขณะที่ผลิตภัณฑ์เคลื่อนที่ พิมพ์ได้หลากหลาย สามารถสร้างเนื้อหาที่หลากหลายได้เช่นวันที่ผลิต ข้อความ โลโก้ บาร์โค้ด และ QR Code ความยืดหยุ่นสูง ไม่เพียงแค่การมาร์กบนพื้นผิวเรียบเท่านั้น แต่เครื่องมาร์กแบบฟลายยังสามารถมาร์กบนพื้นผิวที่โค้งหรือมีรูปร่างไม่สม่ำเสมอได้ด้วยขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่อง ลดต้นทุนการพิมพ์ การมาร์กด้วยเลเซอร์เป็นกระบวนการที่สะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะไม่ต้องใช้สารเคมีหรือหมึกพิมพ์ใดๆ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านวัสดุสิ้นเปลืองในระยะยาว อายุการใช้งานยาวนาน แหล่งกำเนิดเลเซอร์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมาก เช่นเลเซอร์ไฟเบอร์บางรุ่น สามารถใช้งานได้นานกว่า 100,000 ชั่วโมง ทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า การนำไปใช้งานในอุตสาหกรรม มีการใช้งานอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรม เช่นอาหารและเครื่องดื่ม ยา เครื่องสำอาง สายไฟ สายเคเบิล ท่อ PVC และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น โดยสรุปแล้ว เครื่องมาร์กิ้งด้วยเลเซอร์แบบฟลายเป็นโซลูชันที่ทันสมัยสำหรับอุตสาหกรรมการผลิต ที่ต้องการความเร็วและความแม่นยำสูงในการมาร์กผลิตภัณฑ์ทำให้การผลิตเป็นไปอย่างราบรื่นลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมได้อย่างมีนัยสำคัญครับ สนใจเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของคุณ ด้วยเครื่องมาร์กิ้งเลเซอร์แบบฟลายโปรดติดต่อเราบริษัท EasyJet ประเทศไทยจำกัดเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือทดลองพิมพ์ชิ้นงานชมการสาธิตเครื่องตัวจริงได้ฟรี โทร 029062546 029062546 090563494 3 090563494 3 หรือสแกน QR Code เพื่อเป็นเพื่อนกับเรา